ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย ก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย ก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลา จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีกันตังครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสาร โปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลง หรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลง หรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี เพชรบุรี ชะอำ หัวหิน เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ
ศูนย์คู่ครับ สินค้ายังไม่เรียบร้อย แจ้งไป ปกร167สมาซุ้มใต้ปิดกั้นเรียบร้อยจะเบี่ยงขวาออกทางใหม่ครับ